สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ ก็เป็นรายวิชาประวัติศาสตร์นะ วันนี้นะ ใครแล้วครูได้ทบทวนเกี่ยวกับภาระงานของวิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนทราบแล้วนะครับว่ามีกี่งาน แต่ละงานนั้นประกอบด้วยคะแนนอะไรบ้าง นะที่เราเรียนทั้งหมดสามหน่วยที่ผ่านมา วันนี้นะครับก็จะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ เกี่ยวกับแบบทดสอบ นะ ให้นักเรียนลองทำดู อาจจะเป็นแบบทดสอบปลายภาคก็ได้ ก็ นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูไปพร้อมๆกันนะ วันนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งที่เราเรียนไปแล้วนะครับก็คือการใช้ศักราช ในปฏิทินไทยและก็ปฏิทินสากลนะครับก็คือการเปรียบเทียบศักราชนั่นเอง ศักราชที่เราเรียนไปก็มีพุทธศักราช นะสาเหตุก็คือนับจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วก็คริสต์ศักราช เริ่มนับจากเหตุการณ์ที่พระเยซูนะประสูติ นะครับ แล้วก็คริสต์เลาะศักราชก็เป็น ศักราชเกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่นับจากเหตุการณ์ที่นบีมูฮัมมัดนะครับเดินอพยพจากเมืองเมกกะไปเมเมดินา นะ นั่นก็คือสาเหตุของการเกิดศักราชที่เราเรียนไปแล้วนะครับวันนี้นะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแบบทดสอบนะครับก่อนอื่นเลยครับให้นักเรียนหยิบ สมุดประวัติศาสตร์นะครับเขียนวันที่เรียบร้อยในวันนี้นะครับแล้วก็เขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตอบเลยนะครับ ข้อหนึ่ง นะ ข้อหนึ่งเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ เขียนโจทย์ก่อนแล้วก็ตอบเดี๋ยวเราไล่ดูไปทีละข้อนะครับ ดูข้อแรกนะครับทุกคนน่าจะเปิดสมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อแรกครับ เขาถามว่าถ้าคุณพ่อเนี่ยเกิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ปีเนี้ยสองพันสิบห้าเนี่ยตรงกับปีคศหรือคริสต์ศักราชใด นะครับนักเรียนลองคิดนะครับวิธีการคิดนะครูได้เปรียบเทียบให้ฟังแล้วในคราวที่แล้วนะครับก็คือ เอาพุทธศักราช ซึ่งเป็นตัวตั้งนะครับลบกับ ห้าร้อยสี่สิบสามที่ปีระยะห่างระหว่าง พุทธศักราชกับคริสต์ศักราช ลบกันเสร็จนะครับก็จะได้คำตอบ ลองหาดูครับเขียนโจทย์ครับคุณพ่อเกิดปีพศแล้วก็ตอบตอบก็คือกอไก่นะคริสต์ศักราชอะไรว่าไปเลยนะแต่คำตอบข้อนี้นะ เรา ทำเองนะครับ นะ คงจะรู้คำตอบแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ลบกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ลบเลยครับ นะ เลขท้ายเลขสองเลขต่อมาคือเลขเจ็ดอ่ะ ก็เจ็ด สองข้างหลังเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับข้อไหน นะ ข้อหนึ่งผ่านนะครับ ต่อไปครับ ข้อสองใครมีอายุน้อยที่สุด อันแรกเลยครับ อายุน้อยที่สุด มี ทั้งคริสต์ศักราชแล้วก็พุทธศักราชเขาบอกว่าแก้มเนี่ยเกิดปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะ แล้วก็ จอยเกิดปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ลองดูครับ ถ้าแก้มกับจอยเนี่ย ใครมากกว่าหรือน้อยกว่า เจ็ดสิบแปดกับแปดสิบห้าใครอายุน้อยกว่าครับ คนที่เกิดแปดสิบห้าคือแก้มอายุน้อยกว่านะเพราะว่าเกิดหลังเกิดที่หลังนะครับ นะ อันนี้ ที่ครูชี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบแปด อ่ะ ก็แปดสิบห้าอายุน้อยกว่านะครับอ่ะเราลอง มาทำ มดเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ลบกับห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ได้เท่าไหร่ นะ ก็เอาง่ายๆเลยครับนักเรียน ทำให้เป็นคริสต์ศักราชให้หมดนะ ก็เอา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ ห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ลบกับ อะไรครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็คือใครมีตัวเลขเยอะที่สุด ก็อายุน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเกิดที่หลังนะ ข้อสองเข้าใจไหมครับ นะน่าจะทำได้ครูไม่เฉลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูหาแนวทางให้แต่ละข้อนะครับไม่บอกว่าข้อไหนเป็นข้อถูกนะครับ ไปข้อสามครับ คุณแม่เกิดปีพศ เอ้ยขอโทษครับคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนะ ปัจจุบัน เป็นปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแม่มีอายุเท่าไหร่ครับ ก็ง่ายๆครับ นะ ก็เอาห้าร้อย นะครับปัจจุบัน ก็เราลองคิดก่อนนะครับ ก็ทำคริสต์ศักราชให้เป็นพุทธศักราชก่อน หรือจะเปลี่ยนจากพศให้เป็นคริสต์ศักราชก็ได้เป็นคศก็ได้ แล้วก็มาลบกัน ก็ที่เหลือก็อายุ นะครับ เหมือนเรียนคณิตเลยนะครับ <laughs> นะ ก็ เป็นการเปรียบเทียบ นะศักราชก็มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะครับ อ่ะต่อไปครับ อันนี้ศักราชใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก ไม่ต้องเดาเลยครับ คำตอบที่ง่ายที่สุด ศักราชที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยครับ เกิดก่อนคริสต์ศักราชต้องห้าร้อยสี่สิบสามปี นะ เกิดก่อนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี นะครับก็ไล่เลยครับคำตอบอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครูชี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับข้อห้าครับ ในหลวงเราครับเสด็จ พระราชสมภพเนี่ย หรือเกิดเนี่ยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ตรงกับปีคริสต์ศักราชใด ก็เอา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั้นไปลบกันอะไรฮะ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะมาออกมาเป็นคริสต์ศักราชนะครับง่ายๆนะ ต่อไปครับข้อใดกล่าวถูกต้อง นะพศเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติใช่ไหม จริงๆแล้วพศนั้น เริ่มนับตั้งแต่ที่พระเจ้าพระพุทธเจ้านะครับหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จ ขันปรินิพพานแสดงว่าข้อนี้ผิด นะครับ สองขอไข่เริ่มนับอ่าคริสตศักราชเริ่มนับเมื่อพระเยซูประสูติอันนี้ น่าจะถูกต้องนะครับขอไข่ ขอควาย เรามาดูขอควายอีกนะฮะฮิจเราะห์ศักราชเริ่มนับเมื่อนบีมูฮัมหมัดประสูติอันนี้ไม่ใช่นะครับเมื่อนบีมูฮัมหมัดนั้นอพยพนะ จาก เมกะไปเมดินา นะอันนี้น่าจะตอบอันนี้เฉลยให้เลย ขอไข่นะครับ ข้อเจ็ดครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตรงกับปีคริสต์ศักราชใด ก็ง่ายๆครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าลบกับ ห้าร้อยสี่สิบสามง่ายมากเลย นะ นี่ชี้ให้ดูแล้วนะครับก็สี่ สี่กับสาม สาม ห้าลบสามก็เหลือสองนะ ห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่งอ่ะตอบนี้นะครับง่ายๆนะ แปด ชาวตะวันตกนับเวลาตามศักราชใด ชาวตะวันตก ต้องอธิบายก่อนชาวตะวันตกคือ ชาวอะไร ชาวตะวันตกนะครับก็คือประชาชนหรือคนนะฮะมนุษย์เนี่ย ที่ อาศัยอยู่ฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันตกของเราก็คือ ยุโรปนั่นเอง นะ ยุโรป นะ โซนยุโรป คำถามก็คือ คนยุโรปเนี่ย นะ นับเวลาตาม ศักราชใด ก็ชาวยุโรปส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอะไรครับ ศาสนาคริสต์ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้คริสต์ศักราชนะครับตอบข้อขอไข่ได้เลยอันนี้ ข้อเก้าครับ การนับเวลาเป็นพศและคศเกี่ยวข้องกับเรื่องใด <laughs> พุทธศักราชกับคริสต์ศักราชเราก็รู้อยู่แล้วครับพุทธเกี่ยวกับอะไรฮะศาสนาแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครับ สิบเมื่อเราทราบปีพศ เราจะมีหลักในการเทียบ ปีคศหรือคริสต์ศักราชอย่างไร ก็ นำนะครับห้าร้อยสี่สิบสามนั้นไปลบกับ ไปลบปีพศนั่นเองอันนี้ อันนี้อธิบายไปเยอะแล้วนะครับสิบข้อครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำถูกหมดนะ เพราะ เป็นคำถามง่ายๆนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สามอาจจะอยู่ในแบบทดสอบก็ได้นะ ก็ทำให้ถูกต้องนะครับก็ขีดเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยสิบข้อเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ วันนี้นะ ก็ทีแรกครูก็ ว่าจะสอนสังคมนะครับก็ลังเล ก็เลย เอาแบบทดสอบนะครับมาทบทวนให้นักเรียนฟังนะหรือให้นักเรียนได้รู้นะ แต่ละหน่วย สักหน่อยนะครับ ว่าแต่ละหน่วยนั้น นะมีแบบทดสอบลักษณะอย่างไรนะ ก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจได้คุ้นเคยเวลาทำแบบทดสอบปลายภาคจะได้คะแนนเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ครูให้ คำแนะนำนะในการทำแบบทดสอบ จริงแล้วถ้าเจอกันนี่ครูมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการทำแบบทดสอบนะครับ วันนี้ก็ ถึงเวลาสมควรนะครับก็ต้องขอลานะเอาแค่สิบข้อพอเยอะมากก็ไม่ดีนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่เกี่ยวกับหน่วยที่หนึ่งการใช้ศักราชในปฏิทินไทยและปฏิทินสากลนะครับที่ว่าด้วยศักราชพุทธศักราชคริสต์ศักราชแล้วก็ฮิจเราะห์ศักราชนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์ทุกครั้ง แล้วก็ ตลอดมาและตลอดไปนะครับ ไปอีกนานนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ